เพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม วันนี้สิมาให้แนวทางรัฐบาลไทย งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567งวดที่ผ่านมากับบ่เขาเนาะพี่น้องหลุด สูตรที่หนึ่งมันหลุด สูตรที่หนึ่งมันหลุดก็เลยบ่เขา แต่ สูตรที่สองนั่น สูตรที่สองนั่น มาทั้งสองตัวเนาะพี่น้องเนาะสูตรที่สองมาทั้งสอง มาทั้งสองมาทั้งสาม <coughs> สูตรที่สองเนี่ยมาทั้งสองมาทั้งสามได้นี่ สามอยู่บนสองอยู่ล่างนี่ แต่ว่าสูตรที่หนึ่งนี่มันบ่เข้านี่พี่น้องหกกับเจ็ดนี่มันบ่มา หกกับเจ็ดมันหลุดไปสองงวดละ ที่นี่ก็มาเบิ่ง เลขดับที่ FC ถามหา มันดับอยู่มาละ12งวดละงวดนี้เป็นงวดที่13พี่น้อง เห็นบ่ บนดับสี่ล่างดับสาม สามน่ะขึ้นไปอยู่บนสี่สี่ก็มาอยู่ล่างก็ถือว่าดับอยู่พี่น้อง ล่าง ดับสามสี่ดับบน ดับอยู่ที่พี่น้อง งวดที่12เอางวดมือนี้แอดก็สิให้เลขดับไปนำ ว่าดับตัวใดงวดที่13เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้าพี่น้อง เพราะว่าสูตรที่หนึ่งน่ะมันหลุดไปสองงวดแล้วแอดเขียนให้เบิ่งเลยหลุดก็คือหลุด ตัวบนตัวนี้เฮ็ดผิดเนาะพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดผิด นี่ หลุดไปสองงวดละสูตรนี่เห็นบ่ งวด16 17แต่มันก็เข้าอยู่มาหนึ่งอยู่นี่ มาหนึ่งบนล่างอยู่นี่ บาทมันมาหลุด งวด90นี่60นี่ แล้วก็39แล้วก็42มันได้6กับ7มันหลุด หลุดก็คือหลุดพี่น้องหลุดไปสองงวดแล้วขั้นหลุดงวดนี้เป็นงวดที่สามนี่ก็คือ เอาทิมเนาะพี่น้องเอาทิมขั้นหลุดงวดที่สามนี่คือเอาทิม4กับ5นี่4กับ5นี่ วันที่16มีนานี่ เอ้ยมิถุนานี่ ขั้นหลุดนี่ก็คือเอาทิมขั้นหลุดงวดที่สามนี่แต่สูตรนี่บัดบ่เคยหลุดบัดนี่พี่น้องนี่มันมา2กับ3นี่เห็นบ่ บนออก93ล่างออก42นี่ มาทั้งสองมาทั้งสี่นี่เอ้ยมาทั้งสองมาทั้งสามนี่ บาดนี้งวดนี้มันได้6 7 8นี่พี่น้องงวดนี้มันได้6 7 8นี่ เห็นบ่สูตรนี้ สูตรนี้ก็หลุดคือกันพี่น้องเห็นบ่ หลุดมาสองงวดติดกับมาเข่าสองงวดติดเห็นบ่ หลุดสองงวดติดกับมาเข่าสองงวดติดเอาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะ งวดนี้มันได้6 7 8เด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งนำกัน ก็สิมาจับใส่กัน วันที่16 หลุดก็คือหลุดแล้วพี่น้องเอาสูตรให้เบิ่งเอา ของเก่าให้เบิ่งพร้อม คันยังหลุดเป็นงวดที่3นี่ก็คือ วีลงน้ำลดสูตร เปลี่ยนสูตรใหม่ ส่วนเลขวิ่นบนล่าง เลขวิ่นบนล่างมันก็ขี่4 5มันสุดพอดี6 7 8อันนี้คือเลขวิ่น เลขวิ่นบนล่าง ส่วนเลขวิ่ง ส่วนเลขวิ่งก็คือเอา7กับ8พี่น้อง สูตรนี้มันหลุดไป2งวดละ7เลขวิ่งเอา7กับ8เพราะว่าสูตรที่1นี่มันหลุดไปแล้วหลุด2งวดแล้ว สูตรที่2นี่มันเดินดีนี่ เน้นที่8เน้นที่8 ส่วนจับคู่ก็คือ 5 6 5 7 5 8ส่วนจับคู่ ถ้าหลักสี่ บาทนี้ที่นี่มันมา หลักสี่ก็คือ 4 6 4 7 4 8 6คู่พี่น้อง ที่นี่มาเบิ่ง เลขดับเลขดับงวดที่13บนดับ บนดับ4บัดที่นี่ล่างบัดนี้ ล่างกระดับ4คือบนล่างดับตัวเดียวกัน หวานขี้อยู่ว่าพี่น้องก็จะหมั่นจะเสียได้อพี่น้องได้อเพราะมันยาวมาคักโพด12งวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่13ล่ะ พี่น้องก็เบิ่งไว้ซ้อมๆไว้ก็ได้ เพราะว่ามัน12งวดละงวดนี้งวดที่13มันคือขี่อยู่คักแต่4ตัวเดียวทั้งบนทั้งล่าง ขั้นว่าดับ4เนาะพี่น้องเนาะบาทนี้ที่นี่ ตัวนี้ก็นั่นนี่พี่น้องบาทนี้ เฮาก็ สมมติว่าเฮาก็ตัด4นั่นวะนี่ ขั้นว่า4ดับบนดับล่างเฮาก็ นี่ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ ในสูตรของแอดมันดับ4บนล่างเฮาก็ตัดออกแต่ ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้ เพราะว่ามันดับมายาวโพดพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งงวดนี้มันก็บ่แน่เนาะพี่น้องเนาะมันอาจก็สิมาได้คือกัน
ได้ค่ะ
4ดับบนดับล่างนะพี่น้องถ้าพี่น้องมัก6 4 7 4 8 4นี่ก็จัดได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า กองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับ แต่ว่ามันก็ดับอยู่มาเด้พี่น้องดับอยู่มา12งวดแล้วเด้ มันก็ดับอยู่มา12งวดละ ที่ FC ถามหา เลขดับ เนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าเสียอย่ามันไหลเพราะว่ากองสลากเพิ่นบ่มีเลขดับ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ส่วนเลขวิ่นบนล่างนี่ก็คือ4กับ5แล้วก็6 7 8สูตรนี้บ่มาวิ่งอะพี่น้องมันหลุด ก็เทิงมันตรง4นี่เทิงมันตรงกับเลขดับบนดับล่างนี่ มาวิ่งสูตรที่2นี่มันแม่นนี่มาทั้งสอง งวดที่ผ่านมามาทั้งสองมาทั้งสามนี่ ให้วิ่ง7กับ8เน้นที่8ส่วนจับคู่ยังบ่มีตัวเน้นเนาะพี่น้องถ้าจับคู่เน้นมันก็เน้นได้ ชุดเดียวนี่ก็คือ85นี่ เน้นได้หางเดียวนี่85นี่ เพราะว่าเน้นที่8ส่วน56 57นี่ก็ตัวกันตัวร่อง เพราะว่ามันเน้นตัวเดียว เน้น58เม็ดเดียวนี่ แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ มักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกันบ่มักเข้ากับผ่านไปตัวเลขกับแค่แนวทาง เพชรพารวยคอยพี่น้องโชคดีมันๆแห้งๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม